เข้าครัวกับพลอยวันนี้จะชวนทำเมนูปีกไก่ย่างแดงค่ะ เริ่มต้นด้วยการหมักไก่ค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสหอยนางรมค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่สามเกลอค่ะ ใส่สีผสมอาหารสีแดงส้มนะคะนิดนึง คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หมักไก่อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ เอาปีกไก่มาเสียบไม้ค่ะ ค่อยๆย่างไฟอ่อนค่ะ จนไก่สุกทั้งสองด้านนะคะ สูตรนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปีกไก่ย่างของเรา น่าทานมากๆเลย เพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะ